ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แบบนี้นะลูกค้า วันนี้ทำไมการถึงพูดอย่างนี้ เพราะนี่เลยค่ะ Isuzu MU-X ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์น้อยไม่พอสภาพสวยสุดอีกต่างหาก วันนี้เดี๋ยวการจะพามาดูเลยว่าที่การบอกว่าสภาพสวยไมล์น้อย รุ่นท็อปสุดมันเป็นยังไงเข้ามาดูเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu MU-X นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate นั่นเอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ลูกค้าเห็นอะไรไหมคะ นี่สะเก็ดหินแทบไม่มีเลยนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสีขาวมุกอันนี้คือสวยมาก คันนี้นะคะ ไมล์น้อยจริงนะคะ สภาพสวยจริง มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน แล้วพอเป็นตัวท็อปก็ได้แม็กลาย two-tone นั่นเองนะคะ ยางใหม่มิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลย และในส่วนของกระจกมองข้างนี่เลยจะมี blind spot หรือว่าระบบเตือนจุดอับสายตานั่นเอง และวันนี้การบอกเลยว่าภายในสวยมาก เบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า แล้วเป็นเบาะสีน้ำตาล Coolmax นั่นเองนะคะ สวยหรูอย่าบอกใครเลยคันนี้นะคะ และหน้าจอต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนั่นเองนะคะ จอใหญ่มากลูกค้า แสดงนะคะในส่วนของ Navigator ด้วย นี่เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลยนะคะ มี Navigator หรือระบบนำทางแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ และที่สำคัญนี่เลยนะคะ Mirror Link ได้ด้วยนะคะ แอร์นี่ต้องเปิดโชว์ลูกค้าหน่อยนะคะ อุ้ยเปิดยังไง นี่เลยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกหน้าแยกหลังนะคะ แล้วก็แยกซ้ายแยกขวาทั้งหมดนะคะ เกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง แล้วบอกเลยว่าสวยมากลูกค้า มีระบบ start stop ด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า นี่เลยนะคะ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเอง และที่สำคัญวันนี้การบอกเลยว่าไมล์น้อยมาก เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นไมล์น้อยจริงนะคะ คันนี้สภาพสวยมากแล้วนะคะ ออปชั่นรุ่นนี้เขาให้มาเต็มไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ เตือนออกนอกเลนแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และภายในนะคะ นี่ให้แบบกล้องแพลนมาเลยมหากาฬเลย คือเขาแบบว่าทำเป็น rose gold แล้วนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้และเอกสารนี่ครบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานที่ใหญ่มากนะคะ คู่มือการใช้งานแล้วก็ book service นั่นเอง คันนี้บอกเลยนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะจริงๆนะคะ สวยมากดูแถวที่สองไหมลูกค้า นี่เลยแถวที่สองนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถที่จะพับได้ง่ายนะคะ มีเชื่อมต่อแบบว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ทั้งหมดนะคะ ภายในสะอาดแล้วเบาะใหม่มากนี่การให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ คือเบาะไม่มีขาดไม่มียับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกเลยนะคะ มี ไอโซฟิก แล้วเวลาพับนี่การพับให้ลูกค้าดู นี่ง่ายมาก การถึงได้บอกว่าสภาพนี้นะคะ น่าใช้งานมากและแถวที่สามสะอาดมากๆ นี่ ต้องบอกเลยใครอยากได้นะ เดี๋ยวการพาไปดูข้างหลังเลย ลูกค้าจะเห็นเลยว่าจะได้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยจ้านะคะ บอกเลยว่าสวยสะอาดและคันนี้ใหม่มากตัวน็อตเดิมๆนะคะ และอย่างหนึ่งเบาะแถวที่สามเนี่ยสามารถนั่งได้สอง step นะลูกค้า นี่หนึ่ง step ใช่ไหมคะ แล้วก็นี่เลย step ที่สอง แล้วลูกค้าดูความใหม่ โอ้โห สะอาดของจริงนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย และที่สำคัญคันนี้ได้ยางอะไหล่ด้วย นี่ให้กล้องพาไปดูเลยนะคะ ยางอะไหล่ครบนะคะ รถสวยเอกสารครบนะคะ ยางอะไหล่ครบ แล้วบอกเลยว่าออปชั่นของรุ่นนี้นะคะ จัดเต็มมากๆ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ และลูกค้าอยากรู้ไหมว่าวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้น ยางใหม่ด้วย และวันนี้นะคะ การจะขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นถูกมากนะคะ ซื้อสดไม่บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้ต้องรีบต้องไว สภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถึงได้บอกนะคะว่าจะหาที่ไหนได้ เพราะตอนนี้สภาพป้ายแดงมีที่ร้านไลออนคาร์เท่านั้น